พลิกหาคำตอบในช่วงท้ายรายการ ยกเอกคู่แรกศึกเกียรติเพชรน้อยพุธที่ 23 ธันวาคมซ้ายมือหนึ่งสยามเกียรติวิเชียรป้องกันแชมเปี้ยนจูเนียร์เฟเธอร์เวทกับขวามือมาวินลูกราชวิทย์ มวยป้องกันแชมป์นี่ถ้าสวมกางเกงสีแดงเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่าเป็นแชมเปี้ยนสูตรเขามีอย่างนั้นครับอยู่มุมแดงและสวมกางเกงสีแดงคือแชมเปี้ยน หนึ่งสยามนั้นมวยชัยนาทนะครับนี่คุณสมมาตรหงสกุลทางขวา ยกที่1และ2รวมกัน กางเกงสีแดงแชมเปี้ยนจากชัยนาทอายุ 23 ปีกางเกงสีน้ำเงินนั้นมวยพิมายโคราชนะครับหลานปู่ของยักษ์สุขปราสาทหินพิมายอายุ 22 ปีมาวินลูกราชวิทย์ ขึ้นมาผู้ชมให้แชมเปี้ยนกางเกงสีแดงครับได้เปรียบ 5-4 หมัดหนักครับ เดิมทีนั้นชื่อฟ้าลิขิตเกียรติวิเชียรเป็นมวยเข่า พอเปลี่ยนชื่อเป็นหนึ่งสยามเกียรติวิเชียร แปลสภาพเป็นมวยหมัดซะแล้วเพราะว่าคุณต้อยติ่งเกียรติวายุภักษ์ครับอดีตเทรนเนอร์ของแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์เป็นผู้สอน เอาแล้วครับยิงหมัดเลยครับ มาวินนั้นมาเมื่อสมัย100 ปอนด์ 105 ปอนด์ในท้าทั่วประเทศเลยนะครับ ขยับขยับนี่แฟนของหนึ่งสยามครับมาเชียร์หนึ่งสยาม มาวินนี่ดังมารุ่นราวคราวเดียวกับนพเดชอเมืองสิงห์หรือว่านพเดชสเรวดีครับ นี่ย่างเข้ายกที่2ดูครับมาวินนี่ต้องถอยนะครับจิ้มหมัดแล้วครับบอกแล้วหนึ่งสยามนี่หมัดอย่าไปล้อเล่นพักหลังนี่แม่เหลือเกิน เอาแล้วครับฟันศอกระยะประชิดทีหนึ่ง มาวินนั้นเมื่อก่อนนี่แม่ กาดมวยสวยและแข้งซ้ายนี่รุนแรงมากครับตอนหลังนี่พอโตขึ้นมาไม่เก่งเหมือนตอนเด็กๆมวยนี่บางทีมีนะครับตอนเด็กๆเก่งมากพอโตแล้วไม่เก่งบางคนนี่เด็กๆไม่เก่งโตแล้วเก่ง มาวินนี่ตอนเด็กนี่เก่งกว่าตอนนี้แต่ว่าขณะนี้ก็มีโอกาสท้าชิงแหมบวกแล้วครับ เอาครับ ลูกนี้โดนดันล้มลงไป พักหลังนี่มีจุดเปราะด้วยนะครับคางไม่ค่อยดี โดนแล้ววูบวาบตลอดต้องเอาศอกมากันคางโดนอีกแล้วครับดูครับดูหนึ่งสยาม หมัดของแกอย่าไปล้อเล่นดูครับต้องเอาศอกทัดคางเอาไว้แทงโดนอีกแล้ว ตัดลำตัวโอ้โหต่อยล่างจะให้เปิดบนครับ มาวินต้องถอยแข้งซ้ายไม่ออกครับเมื่อไม่ออกนี่ทำให้หนึ่งสยามต่อยสบายเอาแล้วครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ต้องปิดคางเอาไว้อย่างว่าครับมวยมีจุดเปราะ เจอมวยหมัดซะด้วยสิครับ หมุนออกข้าง โดนแล้ว มาเป็นชุดชักโอ้ยไหวไม่ไหว แกว่งแล้วครับ ดูครับเป็นชุดไม่ดีแล้วครับโงนเงนเป็นสนต้องลม ต้องหมุนออกมาหมดยกที่สองโอ้ยโดนหมัด ส่งท้ายอีกหมัดหนึ่งต้องนวดเลยครับ แหมหมดยกสองนี่ไปถึง 5-1 เลยครับขึ้นมา 5-4 นะครับ ดูครับเป็นชุด จะลงไส้ได้ครับโอ้ยหมัดนี้นี่เกือบไปแล้วครับมีเชือกประคองเอาไว้ หนึ่งสยามนี่ พักหลังนี่แกหมัดเหลือเกินครับแชมเปี้ยนรุ่น122 ปอนด์ของเวทีราชดำเนิน นี่ครับชุดใหญ่ๆแบบนี้แล้วโงนเงนโงนเงนนี่ 5-1 เลยครับหมดยกแล้วหมัดส่งท้ายสิครับ นี่ครับ ปลายหมัดนะครับ ต้องนวดกันใหญ่ครับคุณอายุศรีตระกูลอยู่นอกเชือกครับต้องนวดมาวินลูกราชวิทย์ มาวินปราสาทหินพิมายเดิมนั่นแหละครับ7 รองครับบนล็อกบอกว่า7 รอง ยกที่3ครับท่านชมอยากกระพริบตาครับ กางเกงสีแดงได้เปรียบ 5-1 เดินเหมือนเดิมครับ จิ้มแล้วมาวินต้องลงไปดีอุ้ยโดนกระจับครับเต็มเต็มโอ้โหขอโทษครับ กรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ไหวไหมถามไหวไหม เตือนว่าอย่ากระจับอย่าแทงกระจับ ว่ายังไง ชกไหวไหมไม่ไหวนวดก่อนไหมขอนวดก่อนครับพี่เลี้ยงกวักมืออยู่ข้างล่างบอกให้นวดก่อนครับชกตอนนี้ไม่ได้ขอครับขอเวลานอกครับ ขอเวลานอก โอ้โหต้องนวดเลยครับโดนกล่องดวงใจครับอันเป็นเขตปลอดอาวุธโดนก็จุกสิครับหน้าเขียวเป็นพระอินทร์ทีเดียว นั่งพักครับมาวินนั่งพัก Nuengsiam ต้องลงไปนวดเอาแล้วครับหายจุกแล้วขึ้นมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับหลังจากแทงกระจับแล้วนะครับ โดนกระจับ ต้องไปนวดครับ กรรมการเตือนบอกอย่างนั้นไม่ได้นะผิดกติกาท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับ Nuengsiam หลังจากนวดมาหายจุกหายเสียดแล้วเดินเหมือนเดิมล็อกคอ อย่ากระพริบตาครับเกิดอะไรขึ้นกับมวยคู่นี้ในยกนี้ ไม่มียก 4-5 ครับจบลงที่ยก3นี่ครับเอาครับมาวินล็อกคอไว้เหน็บเข่า พลิก แทงเอาแล้วครับมาวิน ยืนติดติดเอาครับจะยิงหมัดสู้วางแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาแล้วครับเตะซ้าย เตะซ้ายแน่นดีเหลือเกินโอ้โห เอาแล้วครับเริ่มจะดีขึ้นท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับ แขนซ้ายนั้นปิดคางเอาไว้แล้วเดินชนแล้วครับยืนไกลไม่ได้ไกลแล้วมันอยู่ในรัศมีหมัดยืนติดๆแล้วต่อยลำบากหน่อย วางแข้งเตะซ้ายต่อยซ้าย ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับอย่ากระพริบตาครับเอาแล้วครับมาเป็นชุดแล้ว Nuengsiam มอง แทโอ้ยจุกเลยครับต้องถอยจิ้มหมัดโป้งไปเลยครับลูกนี้กรรมการนับ 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยโอ้โห แทงเข่าครับแทงเข่าขวาเข้าชายโครงจุกพอจุกก็ถอดออกมาครับถอยออกมาก็โดนหมัด2หมัด เรียบร้อยครับ ป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนเอาไว้ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าครับเข่ากระจับนะครับเข่าซ้ายเต็มเต็มเนื้อเนื้อจริงๆครับปึ้งเข้าไปโอ้โหไม่ไหวครับต้องถอยเลยครับ ใจจะขาดร้อนๆครับ แล้วหลังจากนั้นดูเข่าขวาของ Nuengsiam ครับที่ทำให้นี่ครับโอ้โหจุกครับต้องถอยถอยก็เจอ2หมัดขวาครับ1หมัดครับหมัดทิ้งท้ายครับลูกนี้ครับทิ้งตัวเลยครับนับ10น็อกเอาท์ไปเลย